อริยสัจคือธรรมะที่พระพุทธองค์ มีเจตจำนงเผยแผ่แก่ชนทั่วไป บุคคลสอนได้พระองค์สอนให้ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค แบ่งแยกสอนตามปัญญา บุคคลผู้ไร้อับจนสิ่งใน ปัญญา เหมือนคนไร้ค่าไร้ในราคานานา ถึงสั่งสอนไปก็ไร้มรรคาขาไร้ปัญญากิเลสมายาทิฏฐิตัณหาตัวตน บุคคลทั่วไป สอนได้ พระองค์สอนให้เป็นคน ให้ละเบียดเบียนผู้อื่นและตนทุกคนเกิดมาอย่ามัวเล่นคารมฝึกตนทั้งกายและใจ สิในพระองค์อบรมท่องว่าพระธรรม มีมากน้อมนำมันเป็นแนวทางเดินไป อริยบุคคลรู้แจ้งนอกในพระองค์สอนไว้พิจารณาใน อริยสัจปัจจยาการ